เรื่องปริญญาเอกคือมัน มีประเด็นนะคะ มันมีกระแสข่าวว่ามีนักการเมืองสอเสือ
นี่เป็นข่าว exclusive มาของบางสำนักข่าว
อ๋อ บอกว่านอกจากสอเสือแล้วเนี่ยสังกัดกระทรวงยุติธรรมด้วย
โอ้ไม่ใช่สุชาติแน่นอนไม่ใช่สมชายแน่นอนนะ
เพราะเป็นกระทรวงยุติธรรม
ต้องสมศักดิ์เทพสุทินเลย
ค่ะแล้วก็เป็นสมาชิกของพรรคพลังประชารัฐด้วยส่งคนไปสอบแทนหลักสูตรภาษาอังกฤษระดับปริญญาเอกของสถาบันแห่งหนึ่งค่ะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็ทำให้จึงต้องมีการออกมาชี้แจงกันเป็นการใหญ่ทีเดียวนะคะ
นะ คุณสมศักดิ์ก็บอกว่า เรื่องนี้เนี่ยนะครับ ผมเนี่ย ไม่ได้ส่งใครไปเรียนสอบถามแล้วไปสอบถามนายสามารถเจนชัยวานิชผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็ เขาไปเรียนหลักสูตรภาษาอังกฤษนี้และได้สอบถามถึงเรื่องดังกล่าวโดยสามารถเล่าให้ฟังว่ามีการเก็บคะแนน2ทางคือเข้าฟังบรรยายและสอบ Quick Test แล้วก็การไปสอบ TOEFL และ TOEIC โดยนายสามารถเลือกวิธีที่2คือสอบ TOEFL และ TOEIC นะเดี๋ยวคือสรุปว่าไม่เกี่ยวกับเธอไม่เกี่ยวกับท่านเนี่ยนะแล้วเดี๋ยวคุณสามารถจะออกมาชี้แจงเองคุณสมศักดิ์ก็ว่าอย่างนั้นแต่ว่าความน่าสนใจอยู่ตรงนี้คุณนันทิยา
ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้โฆษกพรรคกทมของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะครับคุณพัชรินทร์ ซามศิริพงศ์สสกทม ออกมาบอกเลยนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ย พลเอกประวิตรได้สั่งการให้คณะกรรมการสอบสวนตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงโดยมีคณะกรรมการ3ท่านคือนายไพบูลย์นิติตะวันนายบุญสิงห์วลินลักษณ์นายสุรสิทธิ์นิธิวุฒิวรลักษณ์ดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงให้กระจ่างและให้กลับมารายงานผลใน14 วัน